สวัสดีค่ะวันนี้นกแก้ว ชาแนล นะคะจะพามาดูน้อยหน่าปากช่องค่ะเพชรปากช่องนะคะที่ร้านนี้นะคะร้าน ไอ ซี อี ไอ ซี อี นะคะที่ร้านนี้นะคะเขาจะขายน้อยหน่าทุกปีค่ะแล้วเป็นน้อยหน่าที่สวยงามมากค่ะส่งตรงจากสวนเลยนะคะทุกคนนี่ดูซะก่อนนะคะน้อยหน่านะคะนี่อันนี้คือเบอร์เล็กนะคะนี่สิบห้าบาทนะคะนี่สิบห้าบาทนะคะนี่สิบห้าบาทนะคะนี่เบอร์เล็กของเขานะคะสิบห้าบาทนี่ สิบห้าบาทค่ะนี่ อันนี้นี่ยี่สิบสามบาทนะคะนี่ยี่สิบสามบาทนะคะ เนี่ยสุกแล้วนะคะตัวนี้นี่อันนี้สุกแล้ว อันนี้คือสุกแล้วนะคะนี่พร้อมกินได้เลยนะคะนี่นี่เดี๋ยวนกแก้วจะพาดูไปเรื่อยๆนะคะว่ามันราคาเท่าไหร่ด้วยนะคะ อันนี้คือน้อยหน่าเพชรปากช่องทั้งหมดเลยนะคะที่ร้านนี้มีทุกปีค่ะมาซื้อได้เลยนะคะอันนี้ยี่สิบสามบาทนะคะนี่ยี่สิบสามบาท สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ร้านนี้นะคะสวยมากนี่ค่ะ อันนี้ส่งออกนอกด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ส่งออกนอกด้วยนะคะทุกคนสวยค่ะ
จีนนู่นน่ะ
ไปจีนเลยนะคะนี่อันนี้เบอร์ใหญ่นะคะอันนี้เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะคะน้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูน้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะนี่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นน้อยหน่าทั้งหมดเลยนะคะนี่นี่ นี่ค่ะนี่เยอะมากนะคะนี่น้อยหน่าค่ะน้อยหน่า น้อยหน่านี่นะคะเอาไปปั่นใส่นมสดก็อร่อยนะคะปั่นก็ได้นะคะเอาไปกินไปทานไปทำขนมยังได้อีกนะคะขนมน้อยหน่าค่ะ อร่อยมากค่ะเพราะว่าตัวนี้เนื้อเขาจะเยอะแล้วก็กินอร่อยด้วยนะคะ ปกติเราจะเห็นแต่น้อยหน่าบ้านๆเนาะแต่นี่มันเป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะเขาขยายพันธุ์มาจากน้อยหน่าหรือว่าเอ่อผสมพันธุ์กับ น้อยโหน่งนั่นเองนะคะรสชาติเขาก็จะอร่อย นี่ค่ะดูลูกเขาซะก่อนนะคะสวยมากค่ะลูกใหญ่มาก ลูกหนึ่งนี่ก็จะประมาณกิโลเลยนะคะทุกคนนี่นี่ นี่ค่ะลูกสวยมากเลย โอ้ลูกนี้นะคะนี่ลูกนี้สวยมากๆค่ะใหญ่มากเลยนะคะลูกนี้นี่ สวยมากใหญ่มากค่ะลูกนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆนะคะที่ร้านนี่สั่งจองล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าที่ร้านนี้ไม่ใช่ว่าจะขายเพราะหน้าร้านนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ ไม่ใช่เฉพาะขายหน้าร้านนะคะขายหน้าร้านนี่สามกิโลร้อยนะคะแต่เขาส่งออกนอกด้วยนะคะแล้วก็ ส่งในไทยด้วยนะคะทุกคนนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้เบอร์สวยนะคะนี่เบอร์สวยนี่ค่ะ นกแก้วจะพาดูไปเรื่อยๆนะคะน้อยหน่าค่ะน้อยหน่า นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะน้อยหน่าทั้งหมดเลยนะคะนี่ นี่คือลานน้อยหน่าเลยค่ะ <laughs> น้อยหน่าค่ะอันนี้พร้อมพร้อมจะแพ็คส่งแล้วนะคะนี่ อันนี้คือจะแพ็คส่งนะคะนี่น้อยหน่า อันนี้คือพิเศษค่ะพิเศษนะคะพันนี้พิเศษค่ะตัวนี้เป็นพิพิเศษนะคะพร้อมส่งออกนอกนะคะนี่แพ็คแล้วนะคะนี่ อันนี้คือสวยนะคะส่งห้างค่ะตัวนี้ส่งห้างนะคะนี่สวย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนอุ้ยจะอ่อน ประเทศไทยเรามีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือขายปลีกนะคะนี่ขายปลีกค่ะนี่ สามกิโลร้อยนะคะตัวนี้นะคะอ่าใครอยากซื้อไปทานซื้อไปกินซื้อไปทำขนมได้นะคะมาได้เลยนะคะที่ร้าน ไอ ไอ ซี อี นะคะ ไอ ซี อี นะคะเออ นกแก้วจำได้แล้วนะคะแต่เบอร์โทรนกแก้วไม่รู้นะคะ อ่านะคะ ที่นี่โอนเงินได้ด้วยนะคะเออซื้อได้นะคะมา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  สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะสวยๆมีแต่น้อยหน่าสวยๆนะคะ มาดูกันได้เลยค่ะสั่งซื้อได้นะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะนี่นี่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้มาพามาดูน้อยหน่านะคะน้อยหน่าน้อยหน่าเป็นจริงเป็นจัง นี่ บ้านพี่เขานะคะนี่น้อยหน่าค่ะน้อยหน่า สวยจริงๆค่ะดูไปเรื่อยๆนะคะนี่ นี่ ไปค่ะดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่มาค่ะนี่ อันนี้พร้อมแพ็คแล้วอันนี้ไปห้างนะคะนี่นี่นี่ไปห้างค่ะนี่นี่ อันนี้ไปห้างนะคะนี่นี่ อันนี้ไปห้าง สวยนะคะ นี่ค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะนี่ยี่สิบห้าบาทสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่สวยไหมคะ อันนี้กำลังคัดนะคะว่าเป็นไซส์ไหนไซส์ไหนนะคะเพิ่งมาแล้วก็มาคัดแยกนะคะ แล้วก็สวยๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ นี่ค่ะสวยไหมนี่ สวยๆเลยค่ะ นี่ อันนี้แยกไซส์ใช่ไหมคะ อันนี้แยกไซส์ใช่ไหม คัดออกแยกไซส์นะคะทุกคนนี่ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะลูกสวย นะคะ เขาก็จะเอาไปกินกันนะคะนี่เห็นไหม ว่ามันเป็นยังไงน้องเขากำลังคัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ยังใหญ่เลยค่ะทุกคนโอ้ยสวยมากเลย นี่ค่ะ นี่ นี่คัดแยกไซส์นะคะ นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามนะคะ ว่าคลิปหน้านกแก้วจะพาไปดูอะไรหรือว่าจะพาไปดูผลไม้อะไรนะคะ ฝากด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ